หาร้านข้าวมันไก่นะครับ เฮ้ย Maxwell Food Center ไป เข้าไป Let's see อ่า ไง เทียนเทียน เข้าต่อ
Can I have half chicken? Yes. And three rice.
ผัก
What um vegetable here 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 um which um vegetables you have?
oyster
Um oyster ป่ะ
oyster อ่า
Yeah, oyster. Yeah, let me see first.
น้ำจิ้มขอเยอะนะ
อืม
อ่า เรา โอเคครับต่อไป เราจะลองชิม ข้าวมันไก่นะครับ ตอนนี้แม่กำลังหั่นบัตเตอร์ เดี๋ยวจะต้องเปรียบเทียบกับบุญตงกีนะครับว่าอะไรอร่อยกว่ากัน
นะครับ โอเคไหมครับ
โอเคไหมครับเดี๋ยวบัตเตอร์ต้องให้คำตอบนะครับ
เพราะว่าบัตเตอร์ชอบกินอะไรครับ
อืมตอนนี้มีกินเจ้าได้มันมีไก่นะครับครึ่งตัวมีข้าวสามจาน
ชอบกินบุญตรงกี่ใช่ไหมคะ
แล้วก็มีผักนะครับเป็นผักกับ oyster นะ
บัตเตอร์พอแล้วครับ
ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวแม่จะลองให้บัตเตอร์กินแล้วนะครับว่าเป็นยังไง
อ่ะบัตเตอร์ วัน
เดี๋ยวลองดูซิว่าจะเป็นยังไงอ๋อมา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 
บอกพ่อ
เป็นเป็นไงบ้าง
อร่อย
ต่อไป เดี๋ยวผมจะลอง ชิมดูนะครับว่าเป็นยังไงอันนี้ครับดูไก่ครึ่งตัว ข้าวมันเราสั่งทั้งหมดสามจานนะครับ แล้วก็ มี ผัก oyster หนึ่งตัว แต่น้ำจิ้มเขาให้มาน้อยนะครับไม่แน่ใจว่าน้ำจิ้มจะขอเพิ่มได้หรือเปล่าเดี๋ยวจะลองดูนะครับ โอเค แต่ไก่มันจะเป็นไก่แบบติดกระดูกนะครับ มันไม่ได้แบบเนื้อล้วนๆใช่ไหมแม่ ไก่เป็นไก่ติดกระดูกนะ แล้วมันก็ไม่ใช่เป็นเนื้อล้วน
บางชิ้นนะพ่อ
ๆบางชิ้นเหรอครับ เดี๋ยวผมรอขอลองชิมก่อนนะครับ ข้าวมันเปล่าๆมังกรสู้ได้ ข้าวมันเปล่าๆน้ำจิ้มก็จะเป็นสไตล์ของ singapore นะครับ น้ำจิ้มพริก พริกตำ ประเภทอย่างนั้น
อร่อยไหมลูก เออคะ
ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสามแล้วครับ ไม่รู้ว่าเลยเวลามาเดี๋ยวจะลองชิมดู อืม มันเป็น ก็
เย้
สไตล์ singapore ฮะก็แบบไม่เหมือนของเมืองไทย ก็ก็แปลกดี เหมือนบูตงกีอะ สไตล์ประเภทอย่างนั้น
ก็มากินที่นี่ร้อนมาก แทนที่จะไปกินในห้างเนาะ ไก่เป็นไงพ่อ
ไก่นุ่ม
ก็นุ่มอยู่เนาะ แล้วก็ใส่กับ น้ำจิ้มแบบเป็นคล้ายๆกับพริกตำอะไรเงี้ย
แค่นี้เหรอ
เนื้อไก่อร่อย
ต่อไปตาบัตเตอร์รีวิวแล้วครับ
แต่ว่ามันเป็นเหมือนกับ สไตล์ singapore เลยอ่ะ มันไม่ใช่เป็นแบบเหมือนไทยเนาะที่เป็นเหมือนเต้าเจี้ยว สไตล์นี้เลย อืมต่อไปก็รีวิว
สวัสดีครับวันนี้ผมยังไม่ได้กิน ข้าวมันไก่ร้านใหม่เลยครับเพราะมาถึงครับ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ร้านหนึ่งครับ
ร้านอยู่ฝั่งนู้นครับ ชื่อร้านเทียนเทียน ไหหนาน
อ่ะมันต้องลองชิมดูให้กับท่านผู้ชมดู
ผมยังไม่ได้กินเลยครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
ทำไมเร็วขนาดนั้นอ่ะ
อ่ะ ลองชิมดู
อ่ากินก่อนเร็ว รีวิวก่อน
แล้วบอกท่านผู้ชม
เยี่ยมมือบาย
ไก่เป็นไงนุ่มไหมบอกท่านผู้ชม
นุ่มครับ บาย
ไก่นุ่มครับ แล้วข้าวอร่อยไหมครับ
ข้าวอร่อยครับบาย
มันรีบจังอะครับ นี่ครับอีกร้านนะครับที่ผมอยากทดลองคือลักซานะครับ โอ โน ยันกานะครับลักซา เดี๋ยวเรามาลองชิมดูว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงครับนี่คือ ห้าเหรียญนะครับผม
กินชาไปแล้ว
เดี๋ยวพ่อจะลองลักซา เดี๋ยวลองดู เส้นเหมือนเส้นขนมจีน เส้นเป็นเส้นขนมจีนกลมๆนะครับ เหมือนขนมจีนซาวน้ำ ใส่กะทิประมาณอย่างนั้นนะ เนี่ยผมต้องพูด ถามแม่หน่อยนะครับว่ากินข้าวมันไก่เทียนเทียนเหยหนาน Chicken Rice แล้ว how do you feel?
จริงๆรสชาติก็พอใช้ได้เนอะ ไก่นุ่ม ข้าวก็ก็ก็ดีกำลังดีแต่ว่าในกินไปแล้วรสชาติโดยรวมแล้วอ่ะ กินเมืองไทยอร่อยกว่า จริงไหม ข้าวมันไก่แถวบ้านอร่อยกว่านะ หรือข้าวมันไก่มนเทียนอะไรอย่างเงี้ยเอาว่าเราอาจจะมีรสชาติมากกว่าอะไรเงี้ยกะกะอันนี้นะแต่ว่านี่มันเป็นสไตล์ของไงมันเป็นสไตล์ singapore มันแล้วแต่ว่าแบบไอ้คนชอบอะไรยังไงแต่อย่างน้อยๆอ่ะไก่อ่ะมันก็เป็นคุณภาพดีแล้วก็เนื้อนุ่มมาก ไม่อ่อน อะไรอ่ะ <laughs> เป็นไรอ่ะ
เสียดายตังค์ เสียดายตังค์ เสียดายตังค์ทั้งข้าวมันไก่
ทำไมอ่ะ
ทั้งลักซา
<laughs> แต่ว่าไม่ใช่ตังพ่อนะตังแม่
เสียดายตังค์ ข้าวมันไก่ ผิดหวังไม่ไม่อย่างที่คิดก็ไก่ติดกระดูกกระดูกเยอะแล้วก็เป็นน้ำเหนียวเหนียวอะไรไม่รู้ ข้าวมันก็โอเคแต่ว่าไก่สไตล์ singapore กินได้แหละได้บรรยากาศความเป็น Hawker Centre แล้วก็ก็ถือว่าไม่ผ่านนะครับนะแต่ว่าในร้านนี้มีข้าวมันไก่อยู่สามสามอันสามเจ้าสีฟ้าเหมือนกันหมดดูให้ดีว่าสีไหนคือ อันอัน
เทียนเทียน
เทียนเทียนเหอหนาน Chicken Rice นะครับก็ ก็ได้บรรยากาศเฉยๆได้ได้บรรยากาศส่วนลักซาไม่ได้เรื่องครับห้าเหรียญ กินตาม YouTube ที่ที่คนอื่นเข้ามาดูไม่ได้ไม่ใช่ไม่ได้ นั่นคือทำไมผมถึงได้ ร้องไห้เพราะว่าเสียตังค์ครับผม